อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาร้านชื่อว่าคุณโนรีฮาลาลฟู้ดอยู่ถนนประชาร่วมใจ ปากซอยประชาร่วมใจที่ 9 มาคุยกับเจ้าของร้าน คุณโนรีรื่นสุขโนรีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ได้ยินว่าที่นี่เริ่มต้นจากเป็ด อยากให้แวะมาเลย เพราะที่นี่มีครบทุกอย่าง
ร้านของเรานะคะเป็นลักษณะของร้านอาหารไทยจีนอิสลามค่ะจะเน้นในเรื่องของความอบอุ่นแล้วก็ครอบครัวโล่งโปร่งแล้วก็สบายเหมือนมาทานที่บ้านเลยค่ะ
เล่าให้เราฟัง ดังยังไงเป็ด
เป็ดย่างอบใบเคอรี่เป็ดเชอรี่ของเราเนี่ยไซส์ประมาณ2โล5ถึง2โล7เราจะเป่าลมก่อนนะคะเพื่อให้หนังร่อนเครื่องเทศยัดท้องเป็ดจะมีส่วนประกอบของใบเคอรี่เขาจะมีกลิ่นหอมและก็ลดกลิ่นสาบเราจะใช้เตาอพอลโลย่างค่ะเนื้อเป็ดเราจะนุ่มหนังจะฟูกรอบส่วนน้ำราดเราเคี่ยวมาจากน้ำผักจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ4ชั่วโมงเลยค่ะ
น้ำจิ้มเป็นไงจ๊ะ
เปรี้ยวหวานเค็มครบรสค่ะ
เมื่อเป็ดเลิศขนาดนี้ก็ต้องมีแกงเผ็ดเป็ดย่างจ้า
พริกแกงของเราจะผัดเองกะทิของเราก็จะสดใหม่นะคะเนื้อเป็ดเราจะใช้เนื้อล้วนเปรี้ยวจากมะเขือเทศและความหวานของสับปะรดมันแก้วนี่จะเพิ่มความกรุบกรอบ
โอ้เรียกว่าในหนึ่งโถอันนี้ครบรสจริงๆไปเมนูต่อ
ยำถั่วพูนะคะเราคัดถั่วที่อ่อนและกรอบน้ำยำของเราจะเด่นที่พริกเผาและก็มะพร้าวคั่วเราจะคั่วเองทำเองนะคะทะเลของเราจะมีกุ้งมีหมึกเราจะเน้นความสดและใหม่เสมอค่ะ
เพียงแค่ได้กลิ่นก็โอ้โหอโรมามาแล้วไปเมนู พื้นถิ่นกันบ้าง
ชุดน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะน้ำพริกของเราเนี่ยจะเป็นกะปิเกาะช้างค่ะทำมาจากเคย 100% จะเพิ่มความหอมโดยการย่างมะนาวเราจะใช้เป็นมะนาวแป้นบ้านแพ้วน้ำตาลเราใช้จากเพชรบุรีอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ปลาทูของเราจะใช้เป็นปลาทูแม่กลองเวลาเราเสิร์ฟเราจะใช้ผักตามฤดูกาลจะมีทั้งสดแล้วก็ลวกค่ะ
อันนี้คือครบรสจริงๆปลาทอดสมุนไพรเป็นไงจ๊ะ
ปลาทอดสมุนไพรของเราก็จะเน้นในเรื่องของความสดใหม่ปลาเราเป็นปลากระพงนะคะ 8-9 ขีดค่ะทอดจนกรอบนอกนุ่มในน้ำยำเราจะเคี่ยวเองเครื่องสมุนไพรเราก็เน้นของที่มีประโยชน์เมื่อทานกับเนื้อปลาแล้วจะเข้ากันอย่างลงตัว
ร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านของเราเปิดทุกวัน 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
เปิดทุกวันนะคะร้านเต็มตลอดเวลาคุณโนรีฮาลาลฟู้ดรีการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน คุณโนรีฮาลาลฟู้ดตั้งอยู่ที่ถนนประชาร่วมใจ อยู่ปากซอยประชาร่วมใจ 9 ติดถนน โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีเป็นที่สุดค่ะจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะที่ร้านชื่อว่า คุณโนรีฮาลาฟู้ดเพียงแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนจะรับสิทธิ์นั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลด 10% เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2569 ค่ะ ทางร้านคุณโนรีฮาลาลฟู้ดขอขอบคุณ AIS และขอเรียนเชิญแฟนๆ มาใช้สิทธิ์กันนะคะ อร่อยและคุ้มกับคุณโนรีฮาลาลฟู้ดค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:50 น.ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อยากเชิญติดตามข้อมูลดีๆ จริง ๆ และโปรโมชั่นของเราเลิศทั้งนั้นค่ะ ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะ คุณโนรีฮาลาฟู้ดหนองจอก เป็ดย่างอบใบเคอรี่เลิศค่ะ